วันนี้ 12 พฤษภาคม 2568 ผมได้ดูรายการโหนกระแสตอนลูกสาวตามหาพ่อเจอเป็นตำรวจใหญ่ ซึ่งทางรายการได้แสดงสูติบัตรของน้องด้วย ซึ่งผมผู้มีความสนใจในทางโหราศาสตร์ก็ได้ตั้งดวงของน้องคนนี้ตามวันเวลาและสถานที่เกิดเพื่อนำมาเป็นดวงครูไว้ศึกษาชีวิตผู้คน ซึ่งมีรูปดวงตามภาพในวิดีโอนี้ ซึ่งน้องคนนี้เป็นได้ทั้งคนที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์หรือลัคนาสถิตราศีกันย์ ซึ่งต้องสอบทานจากนิสัยดูอีกที แต่ที่น่าสนใจก็คือน้องคนนี้มีดาวมหาจักรในดวงกำเนิดถึง 3 ดวงเลยทีเดียว คือดาวอาทิตย์ดาวจันทร์และดาวราหู ซึ่งถือว่าให้คุณส่งเสริมตัวน้องได้ดีเลยทีเดียว ตามตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณกล่าวว่า มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ความหมายดาวมหาจักรตามกลอนนี้คือ จะให้คุณต้องผ่านการต่อสู้แบบโลดโผนผิดธรรมดาหัวหกก้นขวิดยากลำบากในชีวิตก่อน ถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตภายหลัง ซึ่งในรายการได้นำเสนอว่าน้องก็เป็นคนที่เรียนดีได้เกรดเฉลี่ย3กว่าขึ้นไป ซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดหัวดีแม้ตอนนี้จะประสบกับความยากลำบากในชีวิต ซึ่งล้อไปกับดวงกำเนิดของน้องเขา โดยผมเชื่อว่าอิทธิพลของดาวที่เป็นมหาจักรในดวงถึง 3 ดาวต่อไปภายหน้าน้องคนนี้จะประสบความสำเร็จในชีวิตและเจริญก้าวหน้าได้มากกว่าวงตระกูลของตัวเองได้อย่างแน่แท้เลยทีเดียว